Intro ดีนะ
ชอบฟอนต์
เออ ชอบผมไหม จริงไหม ขอร้องตื่นเถอะวี ตื่นเถอะโอ้ขยี
โอ้โหนี่อาบน้ำละ
้ อะไรนะฮะอะไรไม่ไหม้ ฮัลโหลครับอะไรไหม้นะครับกูว่า
โอ้โห
ใครมาคุยกับกูเนี่ย
มึงคือ
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมภัควรายุครับ
สวัสดีครับผมม่อนเตชินครับ
วันนี้นะครับมาถึงวันที่เรารอคอยวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่ม่อน
ใช่ครับ วันนี้เรามาดู EP 1 2 แล้วก็3ครับ
ครับผมเราจะมา reaction mission to the moon นะครับภารกิจพิชิตจันทราครับถ้าไม่เป็นการรีรอเริ่มเลยไหมครับ
ใช่ ครับ เริ่มเลยครับ EP 1ลุย
จัดไป ตาหวาน
เฮ้ยแต่นี้หล่อนะ
เหมือนนุ่งกระจงเลย
นี่
ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน
มันก็กลุ่มๆมาพี่
จะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงครั้งครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ
บอกแล้วเสื้อสวย
เสื้ออะไรนะครับ
เดจาวู _BKK ครับผม
จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว
แต่ยังไม่เปิดพลี มาแล้ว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  intro ดีนะ
ชอบฟอนต์
เออ ชอบผมไหม
ก็ให้ดูในเรื่องดีกว่า
เออ นี
ของจริงก็รู้ๆกันอยู่
่
ว่า
รักแหละ
เดิน ไม่ผมยาวไหม
อย่านะอันนี้หล่อแล้ว ซีนเนี้ยผมไม่ได้อยู่ดูด้วยนะ ผมแอบอยู่หลังกอง
ทำอะไรอยู่
นอน
เสียงดูเสียงดิ
คือถ้ามีดาบฟันแล้วอะชงชิงชงชิง
ชอบเสียงอะ ชอบตอนนี้
ตอนนี้คิดอะไรอยู่
ตอนนี้ตัวเองหล่อ <laughs> ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว เราอยู่ไปก็ไร้ค่า
อยู่ไปก็ไร้ค่า
จบชีวิตลงดีกว่า
เออ
หากชาติหน้ามีจริง ขอให้ข้าได้พบ หรือได้เห็นทุกความลับ
เอ้า
ได้รับการยอมรับ
มาถึงก็ล่วงแล้ว
ไม่ว่าจะกับผู้ใดก็ตาม
เศร้า ชอบ
ดวงคนเกิดวันจันทร์ปักนี้ไม่ดีนักชะตาพลิกผัน
ซีนนี้ ดูแค่มือ
เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมไปไหน
แค่มือก็อวบแล้ว
ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ไอวีดวงมึงแย่มากไปทำบุญไหม
ดี
ไอ้วี
ก็มึงไงเชื่อไว้บ้างก็ดีนะเว้ยเขาบอกเขาเตือนเนี่ยก็เพื่อให้เราระวังตัวมันไม่เสียหาย
เออ
ไม่อะ ไปแล้วไปทำงานก่อนเจอกันพรุ่งนี้ไหม
แต่เพลง
สาธุนะ ผีที่ไหนก็ได้มาหลอกเพื่อนหนูทีเถอะค่ะเอาให้มันจับไข้หัวโกรนไปเลย
หัวโกรนเลยนะ
อืม
ไอ้บัว อันนี้เป็นบ้านของวีเองนะครับ
คืนพรุ่งนี้สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติชวนดูปรากฏการณ์
เอ้ย
super full moon นะครับ
Super Full Moon
เสียงใคร
ต้อนรับวันฮาโลวีนกันเลย
ไม่ใช่ผม
ซึ่งพระจันทร์ในค่ำคืนนี้จะดวงใหญ่เป็นพิเศษกว่าปกติมากๆ และโคจรเข้าใกล้โลกในรอบหลายปีครับ เราจะเห็นได้อีกครั้งก็ราว 2-3 เดือนข้างหน้าเลย ซึ่งเป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ คืนพรุ่งนี้ช่วงเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป
นี่ไง super full moon
เฮ้ย
จริงๆวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว
พี่หลับตา
เน้นด้วย โอ้
โอ้
ดาวพี่มอนกูอยู่ไหนวะ
ดีเอ้ยตื่นแล้ว
โอเค
ดูชุดดิ
คุณฝัน
โอ
โอ้ย
้
โอ้ย เขาจะขยี้ ตื่นเถอะวี ตื่นเถอะโอ้ขยี
โอ้โห
้ โอ้คนดาวด้วย
นี่สโลแบบว่า
โอ
โอ้ยขนลุก
้
ชอบเสียงเพลงอะ
ไม่ได้ฟังเลยแล้วเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องเน้น โอ้
โอ้
ยเก็บทุกเม็ดแล้วบอกรักกัน
มีกัดปาก
จบแล้ว
พี่โผล่มาตอนแรก
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่
พี่โผล่เหมือนกันแต่มันเห็นหน้าผม
พักก็ต้อง ผมสรุปก่อนแล้วกันก็มาถึงตัวเองก็ร่วงลงไปแล้ว แล้วก็ต่อไปก็พักก็ฉายเดี่ยวเลยแล้วก็แบบว่านี่อาบน้ำแล้ว
ผมอยากดู EP 2เลย
คือหนึ่งถ้าเราดูแล้วเราไม่รู้สึกอะไรเราก็จะแบบ
มันค้าง
แต่เนี่ย เราดูเองแล้วแบบ ผมก็เชื่อว่าคนที่ดูเหมือนผมอะมันต้องมีบ้างอะ
ทุกคน ไปต่อ EP 2เถอะมันค้างคาตอนเนี้ยเราไปต่อ EP 2กันเลยดีกว่า
ไปต่อ EP 2กันเลยดีกว่า ภารกิจพิชิตจันทรา
โอ้ยังไม่ตื่นเถอะ
โอ้ยยังอาบน้ำอยู่ยังอาบน้ำอยู่
อาบเสร็จเถอะ อาบนานซะเหลือเกินนะ
เอ้ยเจอใครเปล่า
รักใส่ดิ ไม่เจอแล้ว
เจอใครเปล่าเจอใครเปล่า โอ
เออ
้
ใช่
อันนี้พี่หวาน
หรือแกจะมีปัญหาฮะ
ผมน่ะไม่มีหรอกครับพี่ผมว่าคนที่มีพี่แน่
ทำไมวะ
เสื้อเขียว
ๆพี่หวานพี่จะให้คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางไปทำรายการผีเนี่ยนะ คนฟังได้ขำตายดิพี่
แล้วถ้าแกไม่ทำ แกจะไปทำอะไร เพราะรายการที่แกจะทำอยู่ฉันกำลังจะยุบ
<laughs> เหมือนกันเลย
ยุบ
ยุบ
สปอนเซอร์ไม่เข้าเขาชอบรายการมึงมากกว่าแกก็รู้คนไทยอ่ะผีผีสางสางชอบดู
สปอนเซอร์ไม่เข้า
ได้เห็นว่าแกเป็นคนเก่งทำงานดีแฟนคลับเพียบผีเลยย้ายมาอยู่ที่นี่ไง ฉันอะไม่ได้อยากทิ้งแกนะเว้ยไอวี <laughs> และที่สำคัญที่สุดเลยคือถ้าแกไม่ทำ ก็คงต้องบอกลากันไป บ้าง
เริ่มงานวันไหนดีครับพี่
ฉลาดขึ้นมาเลยมึงคืนนี้เจอกันโอเคไหม
คืนนี้ โอ้ย
คืนนี้เลยเหรอวะ
เออดิ โอ้ย ทำไมรายการในทัพแม่งไม่โดนยุบมั้งวะ
มึงจะไปรู้อะไร รายการมึงอ่ะมันเอาไปแล้วเว้ย
เออ
เบื่อใจห่าเลยเปิดเพลงให้คนฟังเดียวอ่ะ
ดูสร้อย
กูว่านะสมัยนี้มันต้องเล่าเรื่องผีเว้ยมึงต้องเล่นเรื่องความเชื่อคนสมัยนี้แม่งคิดเรื่องสายมูอย่าให้กูสอนเลย รายการกูอ่ะสปอนเซอร์เข้าตั้งแต่กูยังไม่จับไมค์เลยเพื่อน
แล้วถ้ามึงไม่อยากทำแล้วไปตอบตกลงพี่หวานเขาทำไม
โอ้ไอ้บัวขาว
แล้วกูจะเอาอะไรแดกอะ
พี่บัวเอาโอ้เอาอะไรด่า
ก็จริงของมึง
ไม่แล้วน้องไปพูด
แล้วทีนี้มึงเชื่อยัง
พี่บัวไหม
ว่าดวงมึงอะกำลังจะตก
นี่ไอ้บัว มึงอย่าเอาเรื่องความเชื่อเรื่องดวงมาเป็นทุกอย่างของชะตาชีวิตได้ป่าวะ มึงเชื่อกูไม่ว่า แต่อย่างงมงาย กูว่าล่ะครับ
เออกูเห็นด้วยอย่างงมงาย
ไอ้เชี่ยนี่งั้นพาที่คอมึงอะ ใส่ไว้ทำไม
โอ้ยบัว มึงนี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว
มี
มึงรู้จัก Marketing and Fashion ปะวะฮะพระที่คอคนองค์เป็นล้านนะเว้ยพูดอย่างนี้ได้ไง
แฟชั่นพ่อมึงนี่ นี่มา
กูขอโทษ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
นี่มี
เออ
เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
สโลว์ด้วย
ขนลุกอีกแล้ว
พี่ครับ
กุมารทองที่ไหนเขาใส่เสื้อกันจ้ะน้องวี
โอ้ยไม่ต้องเหมือนจริงก็ได้ครับ เอา bodysuit ก็ได้ครับ
ก็ได้ก็ได้งั้นรอแป๊บ
ขอบคุณครับ
เล่นเนียนกริบ
โอเค สวัสดีครับ คุณผู้ฟังและผู้ชมนะครับกับค่ำคืนวันฮาโลวีนวันนี้ฮะ
เออ
ผมนาวีคนดีคนเดิม แต่เพิ่มเติมคือรายการ Ghost ป่ะ เอาละฮะ
เอา
เรามาประเดิมสายแรกกันเลยครับผม เราเริ่มจากสวัสดีครับคุณกวางนะครับผม สวัสดีครับคุณกวางครับ
สวัสดีค่ะพี่วี
วันนี้มีเรื่องราวหลอนๆอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังกันครับ
พี่เคยได้ยินความเชื่อเรื่องของวันฮาโลวีนไหมคะ วันฮาโลวีนคือวันที่วิญญาณจะกลับมาเพื่อพบกับใครบางคนที่คิดถึง
ไม่เคยได้ยินเลยครับ น่าสนใจมาก น่าตื่นเต้นมากครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
แฟนเก่าหนูเขาตายแบบไม่ได้ทันล่ำลาค่ะ เมื่อฮาโลวีนปีที่แล้ว แล้วเขาก็กลับมา
โอ้ยขนลุกเลยขนลุก น่ากลัวมาก ขนลุกเลยฮะ
หนูเคยอ่านเจอนะคะ ว่าความตายของคนเรามีได้สองครั้ง หนึ่งคือตายจากทางกาย สองคือตายจากความทรงจำ แฟนหนูเขาทำให้หนูเชื่อค่ะ ว่าสองสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้ยังอยู่ได้ ก็คือความรักและความทรงจำ แต่ถ้าสองสิ่งนี้ตายจากไป เราก็จะพบกับความตายที่แท้จริงไปตลอดกาล
อืม
เอาล่ะฮะ มาที่สายสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล สวัสดีครับได้ยินไหมเอ่ย
เจ้าเชื่อเรื่องภพชาติหรือไม่
เฮ้ย
อะไรนะฮะ อะไรไม่ไหม้ ฮัลโหลครับ อะไรไหม้นะครับ ไม่น่าใช่แล้วล่ะ ฮัลโหลครับ
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่เชื่อ แต่ข้าจะทำให้เจ้าเชื่อให้ได้
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ชอบแต่งตัว
ไอ้บัว
โอ้โห
ใครมาคุยกับกูเนี่ย
มึงคือเอาจริงปะโคตรแปลกอ่ะ กูยังไม่ทันกดรับเลยด้วยซ้ำ พอไปดูเบอร์นะ แม่งก็ไม่เจอแล้ว กูว่า โกสปะ
โกสพ่องอะ โกสมันโทรศัพท์ไม่ได้ไหม
ไม่ใช่อย่าลบหลู่นะเว้ย เดี๋ยวจะเจอของจริง
<laughs> มาเลย ถ้ามานะกูจะเตะ
นี่
สาธุนะ
มีเตะด้วย
กูนี่อยากเห็นจริงๆ ไอ้คน เตะผีเนี่ย
เออเยอะเยอะ เยอะ
เยอะไป
นี่
ดีใจประทับใจหรอ
หลังจากเห็นกูมา โอ้ย
ไปต่อเลยพี่
อ่ะ react ไหม
เดี๋ยวมาจบทีเดียวกันเลย
เดี๋ยวทีเดียวเลยนะทีเดียวเลยนะ
นี่
กำลังแบบกำลังได้ที่เลยอันนี้เบียร์อะไรเบียร์เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อืม
ขัดใจนะ
มาน่ารักวะ เมาจริงนะเนี่ย
เจอกู พี่รันมีพอ
เฮ้ยแต่ชอบมุมนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าชอบ ที่เขาตัด
อย่านะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หมดแก้ว ไอ้เหี้ยกุมารทองเหี้ยแดกเหล้าวะควรจะแดกน้ำแดง มา
ก็กูเป็นกุมารทองที่บรรลุนิติภาวะแล้วไง เอาหมดแก้ว
เอามา
โอ๊ย ควรรู้ค่อยๆกินก็ได้เว้ย ไม่ต้องหมดแก้วอย่างเดียวก็ได้
เฮ้ย ไม่หมดไม่หมดไร ใครไม่หมดกูไม่สน
โอ้ยกูใส่นี่ไม่ได้
แต่กู หมดแก้ว
ไอ้เหี้ยคอทองแดง
โอ้
โอ้
ย
เอาหน่อยเว้ยสนุกเว้ย
รับ
เปิดประตู เฮ้ยเมาที่หายโอ้ย วีมึงแดกอะไรมาวะเฮ้ยมึงเมาทิ้งตัวขนาดนี้เลยประตูประตูประตู เร็ว โอ้ยเชี่ยอะไร
โอ้โห
แล้วกัน
อื้อหือ
ไอ้เหี้ยวี แล้วมึงจะเมาแล้วสร้างตำนานขนาดนี้นะ ไอ้เหี้ยกลับดีกว่าว่ะ
เดี๋ยว มึงจะให้มันใส่ชุดกุมารทองแบบนี้นอนเนี่ยนะ
โอ้ยบัว ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยแค่นี้กูก็เมาจะตายอยู่แล้วเนี่ยไปกลับ เร็ว
มึง ไอ้เหี้ยหนักโอ้ โอ๊ย
อืม อืม โอ้แต่
อะไรอีกอ่ะ ไปแล้วมึง
มาเร็วกูได้ปิดประตู
กูไปแล้วนะ
เฮ้ย โอ้โห ว้าว โอ้ ผ้าสวยเนอะ หัวปิว เฮ้ย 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 นี่อุ๊ยได้เหรอ เอ้ย
ฝันอีกแล้วเหรอวะ
ใช่มึงฝัน
คุณเป็นใครเนี่ย อ๋อ ที่เราเจอกันเมื่อคืน คุณขับรถมาส่งผมเหรอ ก็ไม่ใช่นี่หว่า อย่าบอกนะว่าเราสองคน
ข้าชื่อศรีสินวดี หรือเจ้าฟ้าศศิน พระราชโอรส
เดี๋ยวคุณ นี่คุณเมาค้างหรือคุณอินกบฏอะ
ไม่เชื่อใช่หรือไม่
ไม่เชื่อ ได้
นะครับโอ้โหดูไปครบแล้วครับผม3 EP ฮะอยากรู้ว่าทุกคนแบบชอบซีนไหนกันบ้างก็มีทั้งเสียงหัวเราะมีทั้ง
ไอพี่ปะ พี่นะ ชอบซีนกุมารเลย
โอ้โหสนุกมากครับผมก็นี่3 EP แล้วแต่ว่า
ขอมา react 3 EP แรกดีกว่า
มา recap
มา recap ว่าสรุปว่าเป็นไงบ้าง
เป็นการเหมือนเปิดมาว่าเฮ้ยพี่ม่อนได้เสียชีวิตลงเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนผมกลับมาเกิดแล้ว
แล้วก็มาเล่าเรื่องนาวีว่าแบบนาวีเป็นอะไรมาก่อนทำไมถึงได้เป็นมาเป็นดีเจหรือเป็นอะไรเงี้ยเป็นอะไรทำไมถึงฝัน
มีการฝันเกิดขึ้นซึ่งในฝันผมคือวิรันวี
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่กับศศินวดีก็อยากให้ติดตามต่อไปว่าความฝันของผมนะครับในแต่ละความฝันจะฝันอะไรอีกนับกันว่าผมฝันไปกี่ฝัน
แล้วมาดูกันดีกว่าว่า
ตอน3 EP ฝันไป2
ใช่ แล้วมาดูว่าพักจะฝันอีกกี่รอบ
อยากจะบอกว่าตอนนี้เราก็สำหรับใครนะครับที่แบบอยากดู fast track นะครับผม3 EP รวดเลยใน1อาทิตย์ครับผม
มาเป็นครอบครัวกับพวกเราได้นะครับ
Family ครับผม
ใช่ครับ
บอกเลยทุกคนครับกองทัพ Family นะครับไม่ต้องอดใจรอนานนะครับเพียงแค่คุณกดคลิกนะครับผม
ได้ดูรวดเดียวเลย
รวดเดียวเลยโอ้โหบอกเลยเพราะว่าใน1วันเนี่ยผมนั่งดูใช่ป่ะ
มันก็
มันค้างอะตั้งแต่ EP
มัน ไม่พอมันไม่พอ
1อะมันค้างเพราะมันจะค้างแบบนั้นไม่ได้ไงคนก็จะเก็บไปคิดละ
มันต้องรวดเดียวให้มันจบ
จบอะไรอย่างเงี้ยโอเคจบแบบนี้กำลังน่ารัก
อืม งั้นทุกคนอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ
มา ครับผมโอเคงั้นวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายติดตามกันต่อนะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย